สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับขาตั้งกล้องตัวนี้นะครับ นี่ครับตัวนี้เลย เห็นไหม ใช้ดีนะตัวนี้นะครับราคาหลักร้อยนะเดี๋ยววันนี้ก็จะมารีวิวนะครับวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับเพิ่งได้มาเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันนะครับเบื้องต้นก็เป็นสี ขาวแบบนี้นะครับอ่าตัวนี้สามารถพับได้ โดยการหมุนนะครับมันก็จะปึ๊บ ฟลิปได้ตอนแรกมันจะอยู่ประมาณนี้แหละ เวลาเราพับใส่กระเป๋านะครับ แล้วก็หมุนปึ๊บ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 มันก็จะตั้งขึ้นมาปั๊บ ก็ล็อกตรงนี้ให้มันแข็งแรงนะครับแล้วก็ สองฝั่งนี้เห็นไหมครับมันเป็นอ่ะเดี๋ยวผมดึง มันเป็นไฟครับ สั่งตัวที่มัน มีไฟมาด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูกด เห็นไหม เนี่ยเปิดแล้วไฟมันติดนะครับเวลาถ่ายกลางคืนเนี่ย มันก็จะมีไฟขึ้นมา เห็นมันมีแบบ กดได้หลายระยะนะเห็นไหมกด มีสีส้มด้วย นี่ สีขาวด้วยนะครับกดไปเรื่อยๆกดปิดก็กดค้างนะครับ ก็ดับอ่าเห็นไหมมันก็สามารถใส่แบบ อย่างนี้ได้ใส่แบบนี้ได้นะครับ ก็คือถ้าเราจะเซลฟี่เราก็หันไฟเข้าหาหน้าตัวเองนะครับ ถ้าจะถ่ายวิวด้านนอกนะครับก็หันไฟไปด้านนอกนะครับ กรณีนี้เราจะเซลฟี่ตัวเองแล้วกันผมก็จะเสียบแบบนี้ ปึ๊บอ่ามันเสียบชาร์จได้นะครับตรงนี้ อ่าโอเคแล้วก็ด้านล่างนะครับ มันสามารถที่จะดึงออกมาแบบนี้ นะครับ ตั้งได้มันตั้งได้นะครับแล้วก็แงะมาแบบนี้ นี่ครับ ตั้งถ่ายได้นะครับ แล้วตรงนี้ก็มีรีโมท นะครับ รีโมทด้วยนะครับ วิธีเชื่อมต่อมามาเชื่อมต่อกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต Face ไอ ดี เอ่อ ตากล้องก่อน อ่ามาแล้วนะครับเปิด บลูทูธนะครับ เปิดบลูทูธแล้วก็อันนี้ก็กดกดเปิด อ่ะผมเปิดอย่างเนี้ย อ่ะไฟมันจะติดนะครับกดค้าง เดี๋ยวลอง search ในในกล้องก่อนเจอเปล่า เออรอแป๊บหนึ่งอ่ะมันจะชื่อว่า วี ไอ พี ครับ วี ไอ พี นะครับ มันเป็นสีฟ้าคือเปิดแล้วล่ะกด ให้มันเชื่อมต่อจับคู่ อ่ามาแล้วไหมครับ ทีนี้เพื่อนๆก็สามารถถ่ายรูปได้อ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดกล้องให้ดูนะครับ เปิดกล้อง เดี๋ยวขอถ่ายวิวแล้วกันนะถ่ายวิวเพื่อนๆจะได้เห็น ถ่ายวิวนี่เห็นไหมวิวกำลังดีเลยครับแล้วก็กด หนึ่งสองสาม เห็นไหมถ่ายแล้วนะครับวิดีโอได้ไหม อ่าวิดีโออ่ะลองกดหนึ่งสองสามปึ๊บ อ่าเห็นไหมฮะติดแล้วนะครับ ก็ถ่ายไปนะครับแล้วก็กดหยุด อ่าใช้ได้นะครับแอปอื่นล่ะ แอปอื่นนะครับได้ไหม มีแอปถ่ายรูปไหมครับ มีไหมเหมยตรงเหมยตู้ อ่า นี่ก็ได้คาเมล่าได้หมด อ่า เดี๋ยวลองแอปอื่นว่าได้ไหมนะครับ กดถ่ายภาพข้ามโฆษณาไปก่อน ปึ๊บ โอเค อ่ะ ถ่าย ถ่ายวิวแล้วกัน อ่ะนะ หนึ่งสอง อ่ะ ถ่ายได้นะครับ เซฟไหม ไม่เซฟ แล้วก็วิดีโอล่ะ ได้ไหม ปึ๊บ อ่า ได้ไหมครับ อ่า วิดีโอไม่ติดนะครับ มันไปขึ้นเบาเสียงแทนนะครับ เพื่อนๆลองเล่นดูแล้วกันนะ แอปแต่ละแอปไม่รู้ได้ไม่ได้ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวกล้องหลักๆเนี่ยใช้ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวทีนี้เราจะลอง ลองถ่ายกันดูนะครับ ใช้เป็นตัวกล้อง iPhone ธรรมดาก็พอ อ่า ผมจะเชื่อมแบบนี้ ใส่ขาไปเลยนะครับ ใส่ขาไปเลยนะครับ แบบนี้ อ่า นะครับ อันนี้กรณีที่เราแบบ เอ่อ vlog ก่อนแล้วกันนะ vlog ก่อนนะครับ ขอเปิด เปิดกล้องปึ๊บ อ่ะ ผมก็จะบิดอันนี้เข้าหาตัวหน่อย นี่ผมจะถือแบบนี้ นี่ แล้วก็จะพับเก็บตรงนี้ ขามันยืดได้นะครับ มันดีตรงนี้ว่าตรงนี้เก็บได้นะครับ เก็บ เก็บในนี้ ปึ๊บ อ่า อันนี้ vlog แล้วก็มันดึงได้นะ ยืดได้นะครับ ยืดได้ อ่า ประมาณนี้ นี่จะลองให้ดู ปึ๊บ นะ
มาตรงนี้
ตรงนี้นะ ให้โดดลงไปเลยเหรอครับ นี่ครับ
ไปไหนอ่ะ
เห็นไหมฮะ อันนี้สมมุติถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูป กดเลย อ่า เรียบร้อยนะครับ วิดีโออ่ะ ลองวิดีโอ วิดีโอ กด อ่า ติดแล้วครับ ติดแล้ว แล้วก็เดิน สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่คาเฟ่นะครับ ชื่ออะไรนะครับ ชื่ออะไรนะครับ คาเฟ่
ลีฟ
เออ ลีฟคาเฟ่นะครับ
ลีฟการ์เด้น
เออ ลีฟการ์เด้นอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบว่าวิวแบบแม่น้ำป่าสักสวยๆนะครับ อ่ะ อันนี้คือในกรณีที่ vlog แต่ว่าถ้าสมมุติว่า ผมหยุดก่อนนะ หน้ามืดอ่ะ หน้ามืด หน้ามืด เปิดไฟ อันนี้ปรับได้นะ เพื่อนๆจะเอาไฟแบบสีหรือว่าไม่สีนะครับ อ่ะ เนี้ย เห็นไหม เปิดไฟ ถ่ายรูปก่อน ปรับไปหมดถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูป หนึ่งสอง แค่เห็นไหม ถ่ายรูปแล้ว วิดีโอล่ะ วิดีโอนะครับ เปิดไฟ อ่ะ รู้สึกว่าถ่านจะหมดแล้วฝั่งเนี้ย ครับ อ่ะ ไม่เป็นไร ทันหมดแล้ว แบตหมดแบตหมดนะไม่เป็นไร ก็หน้าสว่างอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับเนี่ยก็เดิน สวัสดีครับผมมานะครับรีวิวนะครับขาตั้งกล้องตัวนี้พิกัดเดี๋ยวแปะไว้ให้ด้านล่างนะครับผมใช้จริงๆก็เลยต้องป้ายยานะครับซื้อตามกันได้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับอ่าสมมติ แต่ถ้าเราจะถ่ายรูปคู่อ่ะถ่ายรูปคู่ ผมก็จะตั้งแบบนี้ ตั้งแบบนี้แล้วก็ ดึงมาเลยนะครับ อันนี้อาจจะดึงยากนิดนึงก็ใช้วิชาหน่อยนะครับ ก็ตั้ง มาตั้งตรงนี้ ดึงขาขึ้นมา อ่ามันได้สุดประมาณนี้ ครับ แล้วก็เอารีโมทมา แล้วก็ อ่ะอันนี้เป็นโหมดวิดีโออยู่เอาเป็นรูปนิ่งก่อน อ่าเป็นรูปนิ่งมานะครับ อ่ารูปนิ่งมาถ่ายเลย หนึ่งสอง ปึ๊บเห็นไหมถ่ายเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถโพสได้นะครับแล้วก็ นี่ถ่ายใกล้ ถ่ายใกล้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นวิดีโอวิดีโอ นะครับ ถ้าเป็นวิดีโอ อาจจะดึงขาลงมาหน่อย ดึงขาลงมาหน่อย เปลี่ยนเป็นวิดีโอ ก็ถ่ายได้ ปึ๊บ อ่ะถ่ายแล้วนะครับแต่ส่วนใหญ่มันจะใช้กับภาพนิ่งนะครับ อย่างเงี้ยประมาณนี้ นะครับ แอปที่รองรับต้องต้องลองต้องลองลองเองนะครับไม่แน่ใจว่าแอปไหนมันรองรับบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวถ่ายรูปของเขาเลยอ่ะ มันอัปเดตมันเชื่อมต่อแน่นอนนะครับ อ่ะสมมุติถ่ายภาพนิ่งอ่ะ สองคน หนึ่งสอง นี่ใช่ไหมครับถ่ายได้แต่จริงๆถ้าอยากให้จริงๆต้องอยากให้ตั้งเวลานะครับ ผมจะตั้งเวลา ถ้าถ่ายหลายคนแนะนำให้ตั้งเวลานะครับ ตั้งเวลา อ่ะโอเค แนะนำให้ตั้งเวลาถ้าสมมุติว่ามากัน สามสี่ คนใช่ไหมครับก็เข้าเฟรมแล้วก็กดปุ๊บจะได้มีเวลาเข้ามาในเฟรมนะครับจะได้มีเวลายิ้มอ่ะเนี่ย สาม สอง หนึ่งอย่างนี้ โอ้รัวให้เลยนะครับอ่ะประมาณนี้ครับ และนี่ก็เป็นการรีวิวนะครับเจ้า ตัว การสั่นเอ้ยไม่ใช่ครับเป็นขาตั้งโทรศัพท์มือถือนะครับผมว่าค่อนข้างที่จะ หลากหลายนะครับถ้าไปคนเดียวยิ่งยิ่งสบายเลย เราก็นั่ง ถ่ายตัวเองไปนะครับสบายๆไปคาเฟ่คนเดียวนะครับไม่ต้องง้อใครนะครับนี่ แต่ว่ามันอาจจะต้องถ่ายกล้องหน้า ถ้าจะถ่ายกล้องหลังก็ได้ครับ แต่ว่าเรามองไม่เห็นไง เราจะมองไม่เห็นตัวเอง ถ้าเรามีกระจกหรือว่ามีอะไรดูก็อีกเรื่อง แต่ว่าแนะนำกล้องหน้าน่าจะ work สุด แล้วก็ปรับความละเอียดให้แบบชัดสุด ถ้าเป็นวิดีโอก็ โฟร์ เค ไปเลยนะครับ ถ้าเป็นกล้องก็ตั้งแบบ สิบ เมก ยี่สิบ เมก เท่าที่จะตั้งได้เลย จะได้แบบใหญ่สุดๆนะครับ แล้วก็ไปเลือกเอานะครับ แนะนำถ้าเป็นแอปถ่ายผ่านแอปก็ได้ เพราะว่ามันจะแต่งสีแต่งอะไรให้เลยนะครับ แต่ถ้าเอามาแต่งทีหลังก็ถ่ายเนี่ย iPhone หรือว่ากล้องของมันเลยได้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ ฝากด้วยพิกัดอยู่ในตะกร้านะครับ ไปสั่งซื้อได้ ตัวนี้ครับ ไม้กันสั่นมือถือ เอ้ย ไม้เซลฟี่มือถือนะครับ แบบยืดได้หดได้แล้วกัน ผมเรียกตามนี้ โอเคครับ ในตะกร้าครับ สวัสดีครับ อ่า เดี๋ยวลองทดสอบนะครับ ใช้ขาตั้งกล้องแล้วก็ยื่นออกได้นะครับ นี่ขาตั้งกล้อง มันยื่นออกได้ แต่ว่าเราต้องใช้กล้อง iPhone เพราะว่าถ้าใช้แอปอื่นเวลาเปิดวิดีโอการสั่นมันไม่ติดนะครับ มันก็จะแบบสั่นงึกงักงึกงักนะครับ แต่ถ้าใช้กล้อง iPhone เนี่ย เวลาเราเดินมันก็ยังติดการสั่นด้วยนะครับ เดิน แต่ว่าสี อ่ะ เดี๋ยวจะล็อกโฟกัส อ่ะ ล็อก ล็อกโฟกัสแล้ว ได้อยู่นะ แต่ แต่ถ้าแบบแสงแบบนี้ก็ไม่ไหวอะ iPhone ก็ไม่ไหวอะ iPhone สิบสาม นะของผม เปิดไฟด้วย โอเค
อ่าเพื่อนๆเดี๋ยวลิงก์สินค้านะครับผมแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องผมด้วยนะครับใกล้จะหนึ่งแสนแล้วนะครับอยากได้แสน sub ไวๆนะครับอยากได้โล่สีเงินนะครับเอามาอวดชาวบ้านเขานะครับแล้วก็ลิงก์สินค้านะครับผมก็จะแปะไว้ที่ทุกคลิปเลยนะครับแล้วก็สินค้านะครับที่ผมรีวิวไว้ผมจะแปะไว้ใน YouTube Short นะครับล่าสุดเขาบอกว่า YouTube Short จะไม่ให้แปะให้แปะลิงก์ได้แต่ว่ามันจะกดส่งออกไม่ได้นะครับแต่ไม่รู้ยังไงนะล่าสุดผมยังกดได้อยู่นะครับถ้ามันไม่เห็นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ลิงก์นะครับสามารถกดเข้าไปเลยนะครับด้านล่างของใต้คลิปทุกคลิปก็จะมีลิงก์พวกเก็บคูปองส่งฟรีส่วนลดนะครับ Shopee Lazada นะครับแล้วก็สมัครบัตรเครดิตออนไลน์ประกันรถยนต์ออนไลน์อุปกรณ์ ไอ ที ออนไลน์นะครับแบรนด์สินค้าที่เขาให้เราซื้อผ่านช่องทางออนไลน์นะครับได้หมดเลยกดเข้าไปซื้อได้เลยนะครับผมก็ได้ค่าน้ำค่าไฟด้วยนะครับโอเคฝากไลค์ฝากแชร์อ๋อมันมีปุ่มสมัครสมาชิกรายเดือนด้วยนะปุ่ม Super Thanks นะครับมีในทุกคลิปเลยนะครับอ่ะโอเคสวัสดีบ๊ายบายครับ